เอาละครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพรูมกันนะครับ วันนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับกิจกรรมครบรอบหนึ่งปี Grand Piece Online นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย ส่วนตรงนี้นะครับนี่นะครับก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอกบอกบอกว่ากิจกรรมเนี่ยจะหมดตอนไหนเนาะตอนนี้น่าจะเหลือ สามสิบหก ชั่วโมงเนาะส่วนข้างล่างสีทองนี่ก็คือ next gift ของขวัญอะจะ drop อยู่ตรงนู้นนะฮะตรงกลาง ซึ่งของขวัญเนี่ย มันก็จะ drop ของทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ เอ้ย ห้า ชิ้นสิอ่ะเดี๋ยวมาไล่ของเป็นอย่างแรกเลยนะฮะ ของก็จะมีเอ่ออะไรกันบ้างนะ มีแว่นตานะฮะหนึ่งชิ้น ซึ่งเป็นกล่องสีเหลืองเนาะ แว่นตาจะเป็นกล่องสีเหลืองทองทอง แล้วก็ lamp นะครับ lantern อันนี้เลยนะครับ ซึ่งดีกว่า lantern ที่แล้วนิดนึงนะฮะ อันนี้บวกเลือดสามสิบ อันนั้นบวกเลือดยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ drop ของเอ่อ firework ใช่ firework และอย่างสุดท้ายนั่นก็ เอ้ย อีกสองอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ หมวกสองอย่างนี้นะฮะ ไม่บวก status อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ใส่เพื่อความเท่นะฮะ โอ้ แต่ก็แนะนำให้เก็บไว้นะฮะ เป็นของกิจกรรมอ่าฮะ สิ่งต่อไปนะฮะ ที่จะแจกสำหรับผู้ที่เล่น Grand Piece นะครับ สี่ชั่วโมงแรกตอนที่ซื้อเกมมา ก็น่าจะประมาณปีที่แล้ว การที่จะได้นั้น ก็ต้องเล่นสี่ชั่วโมงแรกในตอนช่วงกิจกรรมนั้นนะครับในปีที่แล้วอ่ะเออ แล้วก็จะได้มาเขาจะส่งจดหมายมาให้นะฮะ กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเราก็จะบอกกล่องว่ามันจะ drop กี่คนด้วยนะ กล่องเนี่ยมันก็จะ drop หนึ่งชิ้นนะต่อหนึ่งคน และสองคนเนี่ย ถ้ามาสองคนนะฮะ มันก็จะ drop แค่หนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนสามคนผมไม่แน่ใจว่า drop กี่ชิ้นการอัปเดตทั้งหมดมันก็มีเพียงเท่านี้เนาะ มันไม่มีอะไรมากนะฮะ เฮ้ยเอ้ยลืมยอมบอกอีกอย่างหนึ่งเออ ในกล่องแม่งมัน drop ไอ้นี่ด้วย มัน drop candy cane แบบก๊อปอะไม่ใช่ก๊อปอะแบบสีม่วง เออ candy cane สีม่วงอะเท่มาก บอกเลย โอกาสน้อยมากนะฮะ ที่จะได้นะครับ ก็จะมี เอส บี ด้วยนะ เออเออใช่ใช่ลืมบอกไปหลายอย่าง เนี่ยก็จะมี เอส บี Reset ด้วยที่จะ drop นะครับ อ่าอันนี้ drop มาพอดีเลยเดี๋ยวเราเปิดให้ดู อ่า นี่ครับ เอส บี Reset นะฮะ อันนี้ อันนี้แรมแรมนะฮะเฟี้ยวมาก วันนี้ก็มีเพียงอยู่เท่านี้ฮะ บ๊ายบาย